Good morning ค่ะทุกคน Out and in and in and in วันนี้เรามาพร้อมกับ energy energy ในการออกกำลังกายเหรอ <laughs> energy ในการกินค่ะ วันนี้มีเป้าหมายอย่างแรงกล้ามากว่าจะไปกินที่ร้านนี้เล็งมานานและได้ไปสักที ไปออกกำลังกายก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินกันนะ อ่ะ มาค่ะ เริ่มเลย วันนี้อย่างที่บอกว่ามี energy หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นท่าของเราในการออกกำลังกายเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มพลังใส่พลังความเหน็ดเหนื่อยกันขึ้นมาเยอะนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราต้องเริ่มด้วยการ warm up ยืดร่างกายแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับร่างกายในการออกกำลังกายก่อนนะคะ หลายๆคนถามจนว่า อุ๊ย ทำไม เอ่อ ท่าออกกำลังกายมันดูแบบซ้ำๆซ้ำๆมันไม่ค่อยจะออกเป็นท่าอื่นหรือมีท่าอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ มันเบื่อแล้วอะ มันเบื่อไม่ได้ค่ะทุกคน มันคือแบบนี้ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ แบบว่ามันต้องทำท่าซ้ำๆเพื่ออะไรคะ เพราะทำครั้งแรกๆเนี่ยเราจะงงค่ะ เพราะว่าเราอะยังไม่รู้จักร่างกายของเรา ยังไม่รู้จักว่ากล้ามเนื้อตรงไหนเราทำงานยังไงบ้าง เราใช้ท่านี้เราใช้กล้ามเนื้อตรงไหนในการทำงานบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราออกกำลังกายแรกๆเนี่ย ถ้าสังเกตเรายังทำไม่ค่อยถูกนะคะ พอทำไม่ค่อยถูก โฟกัสไม่ค่อยถูกที่เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ได้ผลเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำท่าเดิมซ้ำๆ พยายามทำความเข้าใจกล้ามเนื้อส่วนนั้นมากขึ้นมากขึ้น โฟกัสให้ถูกที่มากขึ้นมากขึ้นค่ะ แล้วนั่นแหละค่ะ ถึงจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุด และเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เรานะคะ ที่จะจดจำท่านั้นหรือว่าการใช้กล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่ค่อยจะได้ใช้เนี่ย ตัวกล้ามเนื้อเองเขาก็จะจำเหมือนกันค่ะ จำไปค่ะเธอ จำเอาไว้ว่าเธอต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ด้วย แล้วเธอจะได้ช่วยฉันเบิร์นไขมัน เราต้องช่วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นท่าออกกำลังกายของเราก็เลยจะซ้ำๆนะคะ แล้วก็ทำวนๆ ทำท่าละ สิบสอง ครั้งวนไป สาม เซตจ้ะ
โอเคเก่งจังเลย ไม่อยากอยู่ด้วย ต้องดูแบบ bye bye นี่นอนคุยกันนะ เหนื่อย
อย่าท้อแม้ว่า เอิ่ม ในคลิปจนจะดูท้อมากก็ตาม
เออ เราต้องลุกขึ้นมาปรับกล้องแล้วจะไปไหนตรงเนี้ย
เหรอ
อืมนาฬิกาสองนาทีแล้วเนี่ยนาฬิการ้องสองรอบแล้วเนี่ย ยังอีก ยังไม่ลุกอีก
โอ้ย มันก็ต้องมีท้อกันบ้างอะนะเธอ บางทีมันก็เหนื่อยอะนะ ส่วนใหญ่แล้วอะนะคะ เอ่อ เทรนเนอร์เขาก็จะให้เจินพักแค่แบบ คือเจินอะทำสามท่าติดกันรวดท่าละ สิบสอง ครั้งในหนึ่งเซต แล้วก็พักประมาณ หนึ่ง นาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่ง แต่ความอู้เอ้อระเหยของเราเนี่ย ก็ สอง นาที สาม นาทีทุกทีเลย แล้วก็ทำวนไป สาม รอบ เอาเท่าที่ไหวเท่าที่ได้ แต่ยังไงต้องทำให้ครบนะจ๊ะ ท่านี้อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มเล่นเนี่ย เพิ่งเริ่มเล่นท่า balancing กับ ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ยังไม่ต้องยกดัมเบลก็ได้ค่ะ เอาแค่มือเปล่าๆ เป็น bodyweight ของเราแค่นั้นก็พอ ยังไม่ต้องยกได้นะจ๊ะ ค่อยๆฝึกกันไปนะ อย่าใจร้อน บอกเลยว่าซีรีส์ในการออกกำลังกายวันนี้ มันเหนื่อย มันเมื่อย มันล้า มันท้อ มันถอย แต่ฉันก็ท้อไม่ได้ กำลังใจอย่างเดียวที่ทำให้ทุกวันนี้เจินยังออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออยู่ นั่นก็คือผลลัพธ์ของมันค่ะ ไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ เป็นเหมือนกันกับทุกคนละค่ะ ขี้เกียจมา ขี้เกียจตื่น ขี้เกียจออก ไม่ได้สนุกเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในทุกๆคลิปนี่แหละค่ะ โอ้โห อดครวญไม่ไหว แต่ว่าสิ่งที่เจินชื่นชอบก็คือผลลัพธ์จากการออกกำลังกายนั่นเอง ก็เลยทำให้เจินยังอยู่ตรงนี้ได้ เอาล่ะ ออกได้แล้วก็ไปกิน ร้านนี้ค่ะ Cafe Thieves อุ้ย สิ่งที่อยากกินจริงๆแล้วตั้งเป้าหมายก็คือ Freeze Frozen Yogurt นะคะ เพราะว่าเป็นไอติมแบบที่ชอบมากเลย โอ้โห บรรยากาศร้านข้างในก็คือกริบเกรยูเรกา พอได้เข้าไปดูนะคะ เมนูเขาก็คือน่าสนใจเยอะมาก มีทั้งเมนูของคาว เมนูของหวาน แล้วก็เป็นเมนูไอติมที่เราอยากกิน ทีนี้เราอยากกินของหวานด้วย ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงที่ตรงไหนไหวนะ อ่ะ สั่งของคาวก่อนแล้วกันนะคะ เออ แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเก็บเมนู ขอดูเมนูของหวานแล้วก็ไอติมด้วยค่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ อยากกินไปหมดทำยังไงดี มาแล้วค่ะ ของคาวของเราจานนี้จัดไปแบบจุกๆแน่นๆกันไปเลยเชียว โธ่ อ้อ เห็นไส้กรอกนั้นไหม ไส้กรอกนั้นมันย้ำเตือนใจให้นึกถึงวันวานวันเก่าค่ะ อยู่ดีภาพมันแวบขึ้นมาเลย ตอนที่ไปกินไส้กรอกที่เวียนนา ถามว่าคิดถึงไส้กรอกเหรอ <laughs> คิดถึงแชมเปญ ปะโถ บ้าบอที่สุด อร่อยมากค่ะตรงนี้ เราก็กินไปอย่างแฮปปี้ เพิ่งเห็นว่าตัวเองเป็นคนกินคำใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆนะเธอ <laughs> โอ้โห อื้อหือ ไม่หยุดเลย และก็ <laughs> สั่งของหวานไปด้วยค่ะ ของคาวมันก็กินไม่ไหวแล้ว ห่อกลับบ้านหนึ่ง พอของหวานมันมาแล้วอ่ะ โอ๊ยมันช่างเยอะเยินไม่ไหว เฮ้ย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 วิบ โอ้โห พี่วิบ ปะโท แต่ความอร่อยก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคะ <laughs> แม้ว่าพี่วิบของเรา จะถลายถลอกลงไปแล้วก็ตาม โอ้โห แพนเค้กเขาแบบ หนานุ่มฟูอร่อยสุดๆ ต้องใส่กับวิปครีม แล้วก็กินไปกับเบอร์รี่ มันตัดกันเธอ โอ้ฉัน happy มาก ฉัน happy เวอร์ ฉัน happy ไม่ไหว แต่ฉันจะน่ากลัวมากเลยถ้าฉันกินหมดนี่คนเดียวหมด บ้าที่สุด บ้าที่สุด บ้าที่สุดจะทำอะไรลงไป <laughs> ให้ตายเถอะ